ขออนุญาต ตอนนี้ขออนุญาตสอบถามความพึงพอใจกับเจ้าของรถก่อน อันนี้คือน้องอ้อจะมาจากโคราชจ้ะเป็นยังไงมั่งการการดูแลพี่ออฟพี่ออฟบริการเป็นไงมั่งคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อ ดีมากเลยค่ะ <laughs> เซลล์ใจดี <laughs> คุยง่ายค่ะ
<laughs> คุยง่ายแล้วก็วันนี้เดี๋ยวน้องอ้อ
คือ
น้องอ้อก็มารับของรางวัลนี่ตามที่พี่ออฟให้ครบไหม
ครบค่ะ
มีอะไรให้เกินไปบ้างไหม
มีค่ะ <laughs> พิเศษค่ะ
<laughs> มีของแถมให้อีกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากออกรถกับออฟนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันวันงานนะคะ มีเซอร์ไพรส์เยอะนะคะ วันนี้น้องอ้อออกรถอะไรคะสี่ประตู
รีโวค่ะ
รีอ่า
รีโวดีใช่
รีวดีใช่ค่ะ ตอนนี้ double cab นะคะสี่ประตูนะคะ เดี๋ยวออฟจะถ่ายแพนรูปให้ดูนะ วันนี้ขอให้น้องเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เลิกออกเก้าโมงนะคะ วันนี้วันที่ สิบหกอย่าลืมคันนี้เลยนะคะ วันนี้มีเลิกส่งมอบนะคะ Toyota Revo D สองจุดสี่ มิดนะคะ สี่ประตูยกสูงนะคะ รุ่นรองท็อปค่ะกำลังจะเดินทางกลับไปโคราชแล้วนะคะ มาไกลจากโคราชเลยจ้า โคราชบ้านเองเด้อ ลูกค้าท่านใดเด้อที่อยากได้รถก็ติดต่อเซลล์ออฟได้เลยนะคะ ทิ้งลิงก์ทิ้งท้ายไว้ให้อยู่ในใต้คลิปเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า โอเค ไปแล้วค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ คันนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ กับรีโวดีนะคะ สองจุดสี่ รุ่นมิดนะคะ ตัวนี้เลย ไปแล้วค่ะ เดินทางกลับโคราชแล้วจ้า ขอให้รวยๆเฮงๆ แล้วกลับมาซื้อคันที่สองที่สามอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ